สิ่งที่เราอยากจะกราบเรียนพ่อครู โดยเฉพาะดิฉันขอกราบเรียนว่าช่วงที่พวกเราอยู่ที่หินผาฟ้าน้ำ กิจกรรมกิจวัตรของพวกเราที่เด่นๆที่สุดก็คือฟังธรรม ทุก วันทุกเช้า ทุกภาคค่ำแล้วก็นำมา ย่อยมาสรุป แต่ละครั้งแต่ละวันทุกวันอย่างสม่ำเสมอเหมือนได้อยู่ใกล้กับพ่อครูฉันนั้น
ในการสร้างอาหารให้ได้มากๆที่เหลือก็จะได้แบ่งปันให้ชุมชนซึ่งอยู่ข้างเคียงได้ใช้ประโยชน์ครับโดยเฉพาะยิ่งปีนี้พ่อครูมีอายุครบ88 ปีก็จะ ร่วมกับหมู่กลุ่มนี้ สร้างสวนปันสุขเพื่อถวายเป็นโพธิบูชาแด่พ่อครู ผลประโยชน์ที่ได้ก็จะให้ชุมชนข้างเคียงได้ใช้ประโยชน์ครับท่าน สร้างสวน ปันสุข เพื่อถวายเป็นโพธิบูชาแด่พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ เนื่องในโอกาส อายุครบ 88 ปี ผลผลิตที่ได้จะให้ชุมชนซึ่งอยู่ ข้างเคียงนี่ได้เก็บไปกิน
มันเป็นกิจกรรมการค้าขายแบบพิเศษของชาวชุมชนหินผาฟ้าน้ำโดยกิจกรรมนี้โครงการนี้ได้รับความสนใจจากไปรษณีย์จังหวัดชัยภูมิเกิดสนใจโครงการ สมุนไพร พึ่งตนเองของเราเขาเลยมาดูสินค้าเขาเห็นแล้วเขาเลือกเอาของเรา เป็นหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิเป็นตัวแทนจำหน่าย ในเขตจังหวัดชัยภูมิทุกอำเภอมีทั้งหมด 16 เขต 16 จุดเขาก็สั่งสินค้าเราไปจำหน่ายปรากฏว่าตัวที่จำหน่ายที่ดีที่สุดที่เขาจะขยายได้ทั่วภาคอีสานคือทั้งนครราชสีมามารวมตรงนี้ทั้งหมด 64 จุดคือตัวนี้ที่เรากำลังทำอยู่ น้ำมันเขียวฤทธิ์เย็นแชมพูสมุนไพรยาหม่องฤทธิ์เย็นแต่เนื่องจากว่า ได้รับสินค้าที่สั่งมามากเราทำไม่ทันเราก็ต้อง รวมพลของเราเท่าที่มีมาช่วยกัน ให้ทัน ออเดอร์ให้ได้เขาเห็นคุณภาพของสินค้าแล้วเขาจะโฆษณาให้ขณะนี้เขากำลังทำโบชัวจะจำหน่ายให้ทั่วประเทศเขาบอกเราว่าอย่างนั้น เขาจะช่วยเราสร้างตลาดอีก ปกติเราก็ส่งพลังบุญ แล้วก็ส่งแถวเนี้ยหรือเป็นโอท็อปของเราพูดง่ายๆ สินค้าตัวนี้คือโอท็อปของเรา ทั่วไปนี่เราถือว่าเราขายได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเมื่อเข้ามานำเสนอช่วยเรา เราก็ไม่น่าจะปฏิเสธก็ดีเป็นเรื่องดีที่ของเรามันไม่แพงเขาบอกเราตัวหนึ่งอ่ะหนึ่งพวกเราเป็นสมุนไพรที่เราผลิตเองได้พึ่งตนเองได้สองราคาไม่แพงสามเขาจะสนับสนุนให้ตามนโยบายรัฐบาล โดยเขาจะมีพนักงานที่ไปส่งไปรษณีย์น่ะไปส่งจดหมายส่งพัสดุอะไรน่ะเขาจะนำสินค้าไปถึงตรงนั้นด้วย แล้วเขาบอกว่าขายดีมากหนึ่งราคาดีราคาไม่สูงสองมันก็ประชาชนใช้ได้มันถูกกับจะมองขี้ผึ้งสมุนไพรฤทธิ์เย็น ขายได้แล้วก็ขายเขาบอกว่า ยาเจ้าสมาดีแถมมันเป็นยาเสพติดหรือพะนะเขาบอกว่าไม่ใช่เขายังไม่ติดเลยถือว่าที่ได้ทำนี่ได้เสียสละไปด้วย เราไม่เอามาก เพราะท่านชื่อให้ว่ากำไรมากไม่เอาร้านพวกเราอ่ะแต่ได้ทำงานได้ลดกิเลสเท่านี้แหละขอบคุณมากนะคะ
ตัวนี้ ติ
เฮ็ดหยังเนี่ย
ดสลากค่ะ
ติดฉลากสมุนไพรเนาะ
ติด จ้าสลากกับราคาค่ะ
ฉลากกับราคาไหนโชว์ฉลากสิเป็นยังไงฉลากเนี่ย
สลากค่ะ
อันยาวๆนี่อะไรเนี่ย ฉลากวันผลิตวันหมดอายุใช่ไหม
ค่ะ
เออติดแผนกนี่ติดฉลากอย่างเดียวว่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เขียนวันเดือนปีผลิตครับผมและวันหมดอายุครับ ก็เขียนไปก็เร็วอยู่ครับผมที่ติดไว้
เขียนราคาน้ำมันเขียวค่ะ
ราคาเนาะ
แล้วก็ส่งไปที่โต๊ะที่หนึ่งค่ะ
ตัวที่หนึ่งที่ติด
ที่ติดราคาค่ะ